วันนี้เราจะมาแกะกล่อง rcf kamen riderGeats เป็นร่าง Geats Command และ Tycoon Command Command Buckle นั่นเอง ในราคาที่ผมได้มานั้นอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ อืม กล่องนี้จะสามารถเปลี่ยนได้สองตัว นั่นคือเป็น Geats กับ Tycoon เราหาไปดูของด้านในกล่องกันเลยครับ มาแกะของข้างในกัน แจ๊ทำไมมีแค่นี้ เออ อย่างนี้ เราต้องแกะค่อยๆเนี่ย แกะค่อยๆนะ เราควรเป็นพยานให้ด้วยมือผมแกะ ค่อยๆ ไม่ได้แกะเลย เนี่ยน้ำหนักมันมีแล้วเนี่ย ไอหัว ไทคูนเนี่ย ไทคูนจะเป็นหัวอีกร่างหนึ่งอ่ะ เราหัววางไว้นี่นะ อย่างนี้นะ เราเอาเราตัว Geats Twin Buckle มาก่อน เราก็ได้เอาเขาออกจากกล่องแล้ว Geats Twin Buckle ก็ถือว่าละเอียดถือว่าใช้ได้เลยพอสมควร ตัวนี้เปลี่ยนร่างยังไง จาก Geats เป็นไทคูน เราไปดูกันเลยครับ แต่เราให้ไปดูลูกเล่นของตัวจุดขยับก่อน ว่าเป็นยังไง มันขยับได้แค่ไหน ไปดูกันเลยครับ และนี่คือรายละเอียดของ Geats Twin Buckle งอแขนได้ งองอแขนขยับขยับแขนได้ เอาไหล่ขึ้นหนึ่งก็ได้ แล้วก็หมุนมือได้อะไรได้ อืม แล้วก็ อุ้ย มันถอดได้นะ มันประกอบได้ทุกคนไม่ต้องกลัว อืม ใครที่กลัวว่ามันจะหลุดง่ายเนาะ ก็มันก็ต้องเล่นระวังแหละครับท่านผู้ชม แป๊บนะครับท่านผู้ชมผมหาตัวล็อกก่อน หาตัวมันต่อล็อกกันก่อน แป๊บนะ เราสามารถเอาปืนขึ้นได้เนาะ เนี่ย อย่างนี้ เนี่ย เราจะเห็นหัวเนี่ย แปลกๆหน่อย ก็งอได้นิดหน่อย แล้วเท้าหมุนได้ ถ้าเราไปทำให้ เอ้ย เราไปดูรายละเอียดของดาบกันก่อน และนี่คือดาบของทวินบ็อกเคิล ลวดลายของดาบก็จะ ประมาณนี้ แต่ใครที่เป็นสายทำสี ก็สามารถทำสีให้มันเหมือนกับ ดี เอ็กซ์ หรือในมินิซีรีส์ได้ ใครชอบความจริงอะนะ แล้วก็หัวของไทคูน รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเราไปเปลี่ยนร่างกีสเป็นไทคูนกันเลย ขั้นแรกให้เรา พับปืนลงนี่ก่อนนะ ขั้นแรก นั้นเราขอคัดไปตอน ประกอบร่างเป็นไทคูนเลยละกัน แล้วเราก็ทำให้จากกีสกลายเป็นไทคูนเรียบร้อย นั้นไปดู detail ของมาสค์ไรเดอร์ไทคูนกันเลย เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิวครั้งนี้ดีกับแย่ แล้วแต่ทุกคนว่าวิดีโอนี้มันเป็นคนแรกของโลกหรือเปล่า เพราะเลยผมไม่เคยเห็นคนไทยรีวิวไอตัว rcf เลย ก็เลยว่ามันยากใช่ไหมอืม ผมก็มารีวิว rcf Kamen Rider Geats อ่า Twin Buckle Geats and Tycoon Twin Buckle เป็นมาสค์ไรเดอร์สองตัวที่เหมือนจะเป็นคู่กัดกัน เพราะว่าเขาเคยใช้ร่างสุดยอดทั้งสองคนมาสู้กัน ทั้งไทคูนโพจินซอสและกีสมาร์คไนน์ และคลิปนี้ก็ขอจบตัวลาไปก่อน อ้อ เป็นของที่ผมได้ได้ซื้อมาจาก Kamen Rider Exhibition นั่นเอง